สลามอะลัยกุม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fun Channel ครับ ผมผู้จัดการฟาน วันนี้เรามาพบกันที่ Ford พระประแดงครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญ Ford ฮะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตมารีวิวตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทาง Ford กับทาง Hammer นะฮะ เราร่วมมือกันจัดชุดแต่งจากโรงงานเป็นชุด X Hammer นะฮะ รุ่นนี้จะเป็น 4 ประตู Ranger DBL XLS X Hammer จะเป็น Limited Edition เลยนะฮะ ก็คือจะมีรุ่นเดียวเดี่ยวๆเลยครับ จะเป็นรุ่นเสริมจากตัว XLS เรานั่นเองนะครับ เป็นตัว 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้จะมีเสริมออปชันในส่วนของตัวชุดแต่ง Hammer นะครับในส่วนของตัวด้านบนกับตัว roll bar ด้านหลังด้วยครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวรถกับตัวราคาของเจ้าคันนี้เลยบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ มันอัปเกรดจากตัวราคาเดิม 889,000 บาทเนี่ยอัปเกรดเพียง 20,000 บาทเท่านั้นเองนะครับกำลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้า แรงบิดที่ 405 นิวตันตัวเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเสริมออปชั่นหล่อๆกับตัว Hammer ของแท้นะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยยังรับประกันในตัวรถด้วย รับประกันใน warranty รับประกันในประกันชั้น 1 ให้ด้วยนะครับ บอกกันเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะ เอาละครับ ผมว่าเกริ่นตัวรถมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าในส่วนของตัว Ranger DBL XLS Hammer ตัวนี้จะมีออปชันอย่างไร มีค่าตัวอย่างไร ไปชมกันเลยครับ ครับในส่วนของตัว Ranger DBL 4 ประตู XLS Hammer ตัวนี้นะครับ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้ 889,000 บาท บวกชุดแต่ง Hammer 20,000 บาทนะครับ สามารถจะจัดไฟแนนซ์เต็มราคานี้ได้เลย ได้ชุดแต่งจากโรงงานเลย ได้กระจังหน้าหล่อๆอย่างนี้ ได้ตัวหนังสืออะคริลิกนะครับ ได้ตัวละ rack หลังคา Hammer ด้านหลัง roll bar ด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ผมเสริมออปชั่น ในส่วนของตัวซุ้มล้อเพิ่มเติม แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กแต่ว่ายังแต่งไม่เสร็จดีนะฮะ จะมา ให้ลูกค้าดูก่อนว่าตัว X Hammer มันมีความ limited อย่างไรนะครับ ตัวนี้มีให้ลูกค้าเลือกจะเป็นสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน มีให้ลูกค้าเลือก 3 สีสต็อกตอนนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาคุยกันก่อนได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าในตัวราคา 889,000 บาทบวก 20,000 ตัวนี้เนี่ยจะได้ออปชันอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Ranger DBL XLS Hammer คันนี้นะครับ ราคา 99,000 บาทได้อะไรบ้างไปชมกันครับ ก็เริ่มต้นจากตัวชุดไฟหน้าก่อนเลยนะฮะ ไฟหน้าจะเป็นทรง C cam เหมือนตัว XLS ปกติเลยนะครับ ได้ไฟ Daytime Running Light ด้วย ได้ไฟหน้า LED ด้วย แต่ว่าไม่ใช่ Matrix LED นะครับ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกก็จะเป็นทรง C เล็กด้วยนะครับ ก็เบ้าไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นฮาโลเจนไม่ใช่ LED นะฮะ อันนี้ออปชันเดิมจากโรงงานครับ ส่วนตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นไฮไลท์ของมันเลยนะฮะ จะเป็นกระจังหน้า FORD จากโรงงานนะฮะ สังเกตตรงชิ้นตัวกระจังนะฮะ กล้องรบกวนซูมมาให้หน่อยครับ ตัวกระจังเนี่ยจะเป็นสีเทาแลมโบเลยนะครับ เป็นสีเทาแลมโบสีเดียวกับตัว Raptor เลย เล่นลายมิติหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ก็นอกเหนือจากตัวนี้เนี่ยด้านบนยังมีตัวหนังสือ Acrylic Ranger สีดำจากโรงงานด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นออปชั่นจากโรงงานที่ค่อนข้างจะพรีเมียมมากเลยนะฮะในชุดหน้า ในส่วนของตัวด้านล่างครับ กันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ตัวรวงผึ้งระบายอากาศเนี่ยมันจะมีความมิติ สไตล์คล้ายๆตัว Raptor เลยนะครับ มีความออฟโรดเป็นอย่างมากเลย ด้านล่างสุดจะมีห่วงอเนกประสงค์ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ชุดหน้าของเจ้าตัว X Hammer ซีรีส์ตัวนี้ก็หล่อแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของตัวด้านข้างครับ ด้านข้างตัวนี้ยังคงมิติคอนเซปต์เดิมของตัว XLS นะครับ ผมเสริมออปชันในส่วนของตัวซุ้มล้อใหญ่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ไม่มีหมุดนะฮะ การเดินซุ้มล้อเราก็ติดตั้งกันน้ำยิงซิลิโคนให้ด้วยนะฮะ มีขอบยางกันน้ำด้วยใช้งานได้ยาวๆเลย ซุ้มล้อตัวนี้ไม่เจาะตัวรถนะครับ ตัวนี้ล้อเดิมเนี่ย ล้อเดิม Ford ให้มาเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ ยาง Bridgestone Dueler นะฮะ สเปคยางจะเป็น 25570 R17 นะฮะ เป็นยาง HT นะฮะ ตัวยางเดิม แต่ว่าลูกค้าท่านนี้ให้ผมเปลี่ยนเป็นยางออฟโรดนะฮะ เดี๋ยวตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาจัดเต็มให้ด้วยเป็นลูกค้า FC ของ Ford พระประแดงเรานะฮะ ไปต่อกันครับ ตัวด้านข้างกระจกนะฮะ กระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะ ตัวรถสีดำกระจกสีดำมาพร้อมตัวไฟ LED ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟฉุกเฉินด้วยเลยนะครับ ส่วนตัวด้านบนจะเป็นไฮไลท์ของเจ้าคันนี้เลย เป็นตัว ราวหลังคานะฮะ เป็นตัว rack หลังคาเลยครับ Hammers ใช้งานได้จริงนะครับ Hammers แท้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็รับประกัน เข้ากับตัว warranty ตัวรถเลยครับ ลูกค้า เจาะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ทาง Hammers ร่วมกันกับโรงงาน Ford นะฮะเราจัดเต็มกับชุดนี้มาเลยนะฮะ ส่วนตัวมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้จะติดตั้งฟิล์มแล้วก็เสริมออปชั่นกันสาดด้วยฮะ มิติตัวด้านข้างก็จะให้ feel ประมาณนี้เลยนะฮะ บันไดจะเป็นสีดำด้านครับ บันไดกับ match กับตัวสีรถได้ดีมากๆเลยนะครับ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายแล้วนะครับ ลูกค้าทำงานเนี่ยปลดล็อกตัวรถด้านใน central lock ด้านในฝาถังจะปลดตามเลยนะฮะ ส่วนตัวนี้เลยนะครับ roll bar Hammers นะฮะ roll bar Hammers ตัวนี้เป็นตัว X Series เลยนะครับโอ้ตัว roll bar สังเกตตรงตัว roll bar นะครับ เดินสไตล์แบบออฟโรดเลยครับ หล่อมากๆเลยนะฮะ roll bar ตัวนี้ครับ พอมัน match คู่กับตัวราวหลังคาด้านบนเนี่ยมันสุดยอดมากๆเลยนะครับราวหลังคาด้านบนมันจะเป็นลักษณะของตัวตะแกรงด้วย สามารถจะใส่สัมภาระไว้ด้านบน แล้วก็เอาตะข่ายรัดไว้นะฮะสายออฟโรดเนี่ยห้ามพลาดเลย แต่งออฟโรดเนี่ยสวยมากๆเลยนะฮะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของตัวฝาท้าย ของเจ้าคันนี้หน่อยครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายไฟท้ายจะเป็นฮาโลเจนนะฮะหลอดไส้ของเรานั่นเองนะครับมิติของตัวฝาท้ายก็ให้ feel ประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้จะมีตัวมือจับเป็นสีดำด้านพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโลโก้ Ford นะฮะโลโก้เนี่ยจะมีตัวกล้องมองหลังจากโรงงานด้วย ตัวกล้องตัวนี้มันจะไปโชว์ที่จอทัชสกรีนด้านหน้าด้วยนะฮะส่วนฝาท้ายของ Ranger Next Gen ทุกรุ่นจะมีเป็นตัวตาปั๊ม เอาไว้ใส่ติดตั้งตัวหนังสืออะคริลิกเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับกันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถมีตัวกันลื่นให้ด้วยครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เหยียบกันลื่นได้เลยครับพร้อมไฟ LED ส่องที่ตัวป้ายด้วยนะฮะตัวนี้ก็เป็นออปชั่น4ประตูที่ค่อนข้างจะครบเลย แล้วก็ได้ชุดแต่งหล่อๆอย่างนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวกระบะหลังนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นมิติของตัวกระบะหลังครับ ตัวฝาท้ายเนี่ยจะมีช่องวางแก้วให้ 2 จุดด้วยนะฮะ เอาไว้นั่งปิกนิกสายชิลสุดยอดครับฟอร์ดเราจะเน้นเรื่อง ความอเนกประสงค์ของตัวรถให้มันใช้งานได้หลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้กระบะ liner นะฮะกระบะ liner ก็เป็นกระบะ liner ที่เราติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ PDI ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมจากโชว์รูมนะฮะ เป็นกระบะ liner แท้จากโรงงานนะครับ เราแค่ติดตั้งชุดแต่งเพิ่ม ตัวฟิล์มเพิ่ม อุปกรณ์พื้นฐานเพิ่มเท่านั้นเองนะครับไงครับ ตัวนี้ยังมีห่วงอเนกประสงค์ให้ทั้งหมดเนี่ย6จุดด้วยนะฮะ ด้านในด้านกลางด้านหลังนะครับ ห่วงตัวนี้นะครับ ตัวห่วง ให้เป็นคู่เลยนะครับลูกค้า ตัวกระบะ liner ก็ตีโลโก้ Ford ด้วยก็ให้ยืนยันว่าเป็นโลโก้แท้ของ Ford เราเลยนะครับ ฝาท้ายตัวนี้นะครับ ฝาท้ายตัวนี้ไม่มีตัวผ่อนแรงนะฮะก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักระดับหนึ่งเลย ท่านใดติดตั้งตัวผ่อนแรงก็ติดตั้งเพิ่มได้นะครับ เป็นไงครับตัว Ranger DBL XLS Hammer ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัวด้านหลังของผม Ranger DBL XLS เกียร์ออโต้คันนี้นะครับอย่าลืมนะฮะค่าตัวของเจ้าคันนี้ 99,000 บาทนะครับผมจัดเต็มให้เลยโปรโมชั่นเนี่ยผมจัดให้เลยเป็นดอกเบี้ย 0%นะครับ60 งวดครับพร้อมฟรีชุดแต่งหล่อๆให้กับทางลูกค้าด้วยเดี๋ยวตกแต่งเสร็จเนี่ยจะมารีวิวให้กับทางลูกค้าด้วยนะฮะตัวนี้ภายในผมเคยรีวิวในส่วนของตัว 4 ประตู XLS ไปแล้ว ภายในตัวนี้จะเหมือนกันเลยนะครับว่าโปรโมชั่นเนี่ยเด็ดจริงๆ แล้วก็ได้ชุดแต่ง Hammer ได้ชุดแต่งที่ว่ารับประกันในส่วนของตัว warranty ด้วยนะฮะสุดยอดมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ